สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมเอกชนะชุติยนนท์นะครับ เจ้าชายตำบักหุ่งนะฮะทางสถานีทีวี Facebook นะครับ ช่องเจ้าชายตำบักหุ่ง และถ้าเป็นช่อง YouTube นะฮะ ก็จะเป็นช่องโบยบายทีวีนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาที่ถนนสามัคคีนะฮะท่านผู้ชมครับ และก็มาดูว่า ในวิกฤตของโควิดวันนี้นะครับ พ่อค้าแม่ขายและก็คนที่จะมาซื้อมาจับมาจ่ายตลาดนัดนี่นะครับ เขาใช้ชีวิตกันอย่างไร และอยู่เป็นกันยังไงนะฮะ ขายดีไหมมีคนไหมนะครับ สอบถามกันนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืม ว่าชีวิตทุกวันนี้เราเจอทั้งวิกฤตของไวรัสโควิด เราเจอทั้งพรกฉุกเฉินนะครับ เราเจอทั้งเคอร์ฟิวด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราเจอปัญหาเรื่องค่าไฟแพงด้วยนะฮะวันนี้เขาอยู่กันยังไงและตามผมมานะครับ นี่เป็นบริเวณหน้ากากครับ ขายดีไหมครับพี่วันนี้
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเนาะ
มัน เริ่มมันซาแล้วครับ
มันเริ่มซาแล้วครับ
ของมันเยอะแล้ว
ฮะ เป็นไงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ จากเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้
ลดมาครึ่งหนึ่งเลยครับ
ลดครึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้
จาก 20ก็มาขาย10 บาทก็ ต่อไปก็คงไม่ลดแล้วล่ะคงจะเลิก
จาก20 บาทก็เหลือ10 บาท
ครับ
ก็คงจะต้องเลิกแล้วเนาะ
ถ้าลดไปนี้ก็ไม่ไหวก็เลิกแล้ว
ไม่ไหวเราก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
มันอยู่ไม่ได้
ครับ
เพราะว่า
และที่รับมานี่รับมาจากไหนแล้วเนี่ย
อันนี้เย็บเองครับ
เย็บเอง เย็บที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ซอยเรวดีนนทบุรีเนี่ย
อยู่ที่ซอยเรวดีนนทบุรีนะครับ ก็ต้องต่อสู้กันไปแล้ว
สู้กันไปเพราะว่าปกติผมจะขายกางเกง
ครับ
เย็บกางเกงขาย กางเกงขาสั้น
ครับ
พอนี้ เขาไม่ให้ขายปุ๊บก็เย็บอันนี้ต่อพอได้ค่ากับข้าวไป
อ๋อ พอได้นะดีกว่า
ใหม่ๆก็โอเคนะใหม่ๆ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้ไปหมดทั่วทุกคนนั่นแหละ
อ๋อ
ทางร้านนี้ก็ปิดไว้มันปิด
ใครๆก็ขายใครๆก็เย็บแล้วนะ
ครับ คนไม่มีอะไรทำคนบ้านไหนมีจักรเขามาเย็บออกมาขายกันเต็มเลย
เพราะว่า เกี่ยวกันไหมกับเขาที่ไม่ให้ไปไหนคนเลยอยู่บ้านเลยก็เลยทำกัน
เกี่ยวมันมากเลยครับ มันไม่มีอะไรทำนะมันขายไม่อย่างอื่นขายไม่ได้ด้วย
อืม ครับ
มันก็ขายได้นี่อย่างเดียว
ครับ อืม
พวกของใช้พวกเป็นผ้านะขายแมสได้อย่างเดียว
ครับ
อย่างอื่นคือ
อย่างอื่นขายไม่ได้เลย
จบเลย
นะฮะ
ใครไม่มีแมสขายก็นอนอยู่บ้านไป
แล้วผลกระทบเยอะไหมตอนนี้
เยอะมากครับ คือถ้าเราไม่มาขายอย่างนี้ไม่รู้จะอะไรกินครับ
แล้วอย่างเรามาขายอย่างนี้เราเช่าค่าที่เขาแพงไหม
ตลาดนี้ไม่แพงครับเก็บแค่40 บาทเอง
โอ้ดีถือว่าถูกเนาะ
เขา
ครับ
เป็นสีนี่15แบบลายๆนี่10 บาทครับถ้าแบบนี้15 บาทสีลินนะ ถ้าเป็นพวกลายๆแบบนี้จะดี ผ้าดีแล้วก็มันมีนั่นแหละ15 บาท
อันนี้โลโก้นี่ทำเองเลยเหรอ
โอ้ก็มันทำไอ้มันมาจากกางเกงก็เลยมา
อ๋อ
<laughs> เอา
โลโก้นี่เอามาจากกางเกงเลย
มาแปลงใส่ไป
ครับ โอ้
ทำกางเกงขายอยู่
ครับ
ผม
ทำกางเกงขายอยู่อะไรอยู่นะฮะ แล้วได้เงินช่วยเหลือเยียวยาอะไรกับเขาไหมนะ5,000 บาทนะ
ลงไปยังไม่ได้เลยครับ
เหรอ
ยังรอไอ้นั่นตรวจสอบอยู่ตั้งแต่เริ่มลงก็มาเปลี่ยนเป็นอะไร เพิ่มอะไรอีกเพิ่ม
ให้อุทธรณ์นี่เหรอ
ไม่ของผมมัน
เกษตรกรเหรอ ขายของอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นเกษตรกรนะหาเลยนะ
ไม่ใช่ผมเป็นเพื่อนกันเป็นเกษตรบ้างแล้วแต่ของผมนี่มันตรวจสอบสถานะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ อ๋อครับ
พอตรวจสถานะมาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ ครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลงไปแน่ยังเงียบอยู่
ครับ
ข้อมูลเพิ่มเติม20 ข้อ
เวลาเราลงทะเบียนแล้วเขาจะมีรหัสให้ป่ะ
เขาส่งรหัสมาครับส่งรหัสมาแล้วก็ ส่งคืนไปก็
นี่เท่าไหร่อ่ะ
แบบนี้15 บาท
เนี่ยนะ
คืนไปเหรอ
พูม่าเนี่ยนะไหนดูดิ
เราต้องส่งคืนไปเหรอ
มีสีอะไร
เราก็ส่งไปเขาข้อมูลทางโน้นเขารับ
ข้อมูลอะไรเหรอวะ
ข้อมูลเพิ่มเติมไง
ใครมา ลงหาหนูอันนี้คุยเรื่องข้อมูลเพิ่มเติมนานหาไว้หาไว้หาไว้เดี๋ยวเดินกลับมา
นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังรออยู่
แล้วเราจะส่งยังไงส่งทางไหนอ่ะ
ทาง นี้ครับทางไอ้ โทรศัพท์เรานี่แหละที่เขาส่งมามันจะมีเราก็กด
ของผมเขาส่งเขาให้เขาลงให้
ผมก็ให้หลานลงให้มัน
อันนี้เอามาขายหรือให้มาล้างมือฟรีนี่
ขายครับล้างตรงนี้
อ๋อนี่มี
มันมีขวดล้าง
เดี๋ยวนี้พ่อค้าก็ต้องมี <laughs> แอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ครับผมล้างตลอด
ให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ย
คือเวลา
ได้ใช้ด้วยอันนี้ขายเท่าไหร่นี่ แบบนี้
ขวดนี้45 บาทขวดใหญ่ขวดเล็ก35
ขวดใหญ่นี่45 บาทนะครับ
ครับ ซื้อขวดมาก็20
นี่นะ
บาทแล้วนะ
ใช่เพราะ ดูทรงขวดแล้วนี่
มันเป็นในนั้นนะ แบบขวด
และขวดเล็กนี่นะครับ25 บาทนะท่านผู้ชม
ก็ดู ทางนี้เรานี่มันมี ข้อมูลอะไร เพิ่มตอนนี้เขาไม่รับแล้วนะเขาปิดแล้ว ส่งอะไรไม่ได้แล้ว
เพิ่งส่งเมื่อ2-3 วัน
ส่ง2 วันเราก็ต้องดู
ไม่ใช่ผมเพิ่งได้เพิ่งลงทะเบียนเมื่อ2-3 วันนี้
15 บาทครับอันนี้ไอ้3เข่งนี้10 บาท
เนี่ยวันนี้วิกฤตโควิดเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก ไป มาทางแมสนะฮะทางหน้ากากนะครับเยอะมากตอนนี้นะครับ ราคา5 บาทก็มีนะท่านผู้ชมครับวันนี้ เดี๋ยวนี้ทำไมขายถูกจังเดี๋ยวนี้
ตัวนี้เย็บมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อเย็บเอง
เย็บเองค่ะขายมา 10 กว่าปีแล้ว
แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่เขามีวิกฤตโควิดนี้เราขายราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาเดิมค่ะ
ราคา10 บาทนี่เหรอ
5 บาทค่ะมี5 บาทกับ 10 บาทแค่นั้นค่ะ
5 บาทด้วย ถ้าไหน5 บาทเป็นแบบนี้
อันนี้คือ5 บาทคือชั้นเดียวค่ะ
นี่5 บาทครับ ชั้นเดียวนี่5 บาทครับท่านผู้ชมครับดูเอานะครับ โอ้ขายมานานมากขายมานานมาก
ไม่ขึ้นเหนือสงสารกันค่ะ
ครับนี่เห็นไหมฮะ5 บาทเห็นไหม อัน10 บาทนี่เป็นแบบไหน
นี่ค่ะจะเป็น2ชั้นค่ะ
ถ้า10 บาทจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แบบนี้จะเป็น2ชั้นผ้าประกบกันค่ะ
ครับผ้าประกบกัน
ใช้ได้ 2ด้านค่ะ
นี่ใช้ได้2ด้านนะท่านผู้ชมครับเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหม มีเย็บเองนะครับมีลายไหนชอบลายไทยลายอะไรมีหมดเลยนะ เนี่ยลายดอกไม้ลายต่างๆเนี่ย มีหมด อันนี้บอกว่าไม่ขึ้นราคาเพราะสงสาร
ค่ะเพราะว่าคนก็ลำบากพออยู่แล้วก็คือเหมือนช่วยกันนะคะเหมือนช่วยกัน
นะครับ ครับ โอ้ แล้วเป็นไงตอนนี้อยู่ได้ไหม
ก็พอได้ค่ะ
พอได้นะ
พอได้ค่ะ
ครับ แล้วได้อะไรนะเขาบอกรัฐบาลให้ลงทะเบียนอะไรนั่นลงกับเขาไหม
ลงค่ะ
มีแล้วได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้มาแล้วนะฮะ
ได้มาแล้วค่ะเพราะเราค้าขายแค่ตรงนี้แล้วก็ได้ขายแค่นี้ด้วยก็ได้ขายแค่ตรงนี้ที่เดียวค่ะ
ครับ นี่เป็นผู้โชคดีคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ลงทะเบียนเยียวยา 5,000 บาทได้มาแล้ว
ค่ะใส่ถุงไหมคะ
อ่ะมี ครับมีคนอุดหนุนแล้ว ใส่ถุงไหมใส่ถุงไหม หน้ากากใส่ถุงไหมเนี่ย
มาลูก เป็นของใหม่แล้วก็ไปซักเอานะ ขอบคุณนะคะ
ครับ คนก็ค่อยๆทยอยมาอุดหนุนเรื่อยเนาะ
ค่ะ
ครับครับ วันนี้ เนี่ย อันนี้ เบตเตอร์เลตนะครับเบตเตอร์เลตทางนี้เบตเตอร์เลต มีหลายอย่างครับ อันนี้มีหลายอย่าง
เอาอันนี้ไหม
แม่ค้าก็ กำลังสารวนอยู่การขายนะครับ
มันใหญ่ไปนะถ้าผมก็ใหญ่ลูก
ขายดีไหม พออยู่ได้เนาะ ก็สู้เมื่อก่อนไม่ได้แต่ว่าหรือเหมือนเดิม
สู้มาก่อนไม่ได้
สู้เมื่อก่อนไม่ได้แต่พอยังพออยู่ได้นะครับ ท่านผู้ชมก็ถือว่าโชคดีไปยังพออยู่ได้นะครับ ลูกค้ายังมาเรื่อยๆนะฮะ
มีตรงไหนมองไม่เห็นเลยอ่ะ หัน
อันนี้เป็นสบู่นะฮะ
สบู่ค่ะ
สบู่นี้ทำเอง
เพื่อนทำค่ะแล้วรับมาจ้ะ
เพื่อนทำแล้วก็รับมาขายดีไหมขายดีไหม
โอเคค่ะ
ก็ใช้ได้นะ
จ้าใช้ได้ค่ะ
อยู่ได้สบาย ขายมานานยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ยังถือว่ายังโชคดียังอยู่ได้นะครับ
ค่ะ
ขอให้ขายดีๆนะ
ค่ะพี่
เอาแล้วแบบที่เป็นเปลือยๆแบบนี้ขายยังไงเนี่ย
ขายเป็นเศษค่ะเศษสบู่จ้ะพี่
อ๋อนี่เป็นเศษสบู่ยังใช้ได้นะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
มีหลายสีนี่ก็แสดงว่ามีหลายกลิ่นเนาะ
จ้า
ครับนะฮะท่านผู้ชมครับนี่สบู่นะไม่ใช่ของกินนะครับ
ไม่ใช่
<laughs> อย่าคิดว่าเห็นในรายการผมออกไปปุ๊บเนี่ยเป็นนึกว่าเป็นของกินนะครับ
ใช่
ฮะ เนี่ย โซนนี้จะเป็นแบบ1 โหล
ครึ่งกิโลค่ะพี่
ครึ่งกิโลครึ่งกิโล
ค่ะ 40 บาท
ครึ่งกิโลใน40 บาท
จ้า
ครับ โซนนี้ เศษสบู่ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้พี่
นะครับ
ใช้ดีค่ะ
ก้อนที่สมบูรณ์นี่ก็แค่10 บาทเองนะท่านผู้ชมครับ
10 บาทค่ะพี่
นะฮะ มีหลายกลิ่นหลายรสฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้
หลายกลิ่นค่ะไม่ใช่หลายรสพี่
มี <laughs> หลายรสไม่ได้เดี๋ยวเพราะชิมไม่ได้นี่มันสบู่
ชิมไม่ได้ค่ะชิมแล้วตายเลยค่ะ
ครับอันนี้เป็นโยเกิร์ตครับท่านผู้ชมครับ
น้ำลายฟูปาก
นะฮะอันนี้เป็นมะขามนมแพะ
จ้ะ
นะฮะนี่ แล้วอันนี้ก็เป็นสมุนไพรทับทิมนะฮะ
ทับทิมจ้ะ
ทับทิมเนี่ย สีสวยนะ อันนี้เป็นมะนาวนะท่านผู้ชมครับ อันนี้สบู่ขมิ้น
ค่ะ
นี่ขมิ้นแล้วก็มีมะละกอด้วยครับ
ค่ะ
มะละกอแล้วก็มี
10 บาทเลยค่ะ
แครอท แครอทยังไม่พอครับยังมี น้ำนมข้าวหอมมะลิด้วยนะฮะ ยังมีองุ่นอีกครับท่านผู้ชมครับ
ดูก่อนเลยจ้าพี่10 บาทเลยค่ะ
สมุนไพร
ใช้ดีพี่หนูก็ใช้อยู่จ้ะ
อันนี้ตะไคร้ข่าขิงฮะ อันนี้เป็นน้ำแร่คอลลาเจลนะฮะ
ลองดูก่อนก็ได้ค่ะพี่เอาไปลองก้อนสองก้อนก่อนก็ได้จ้ะ
อันนี้กลิ่นส้มนะไม่ใช่รสส้มนะฮะ
ค่ะ ลองดูได้พี่ดมได้หอม ทำเองเหรอคะ เพื่อนทำค่ะ แล้วก็รับเขามาพี่ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยังขายได้อะค่ะพี่ปกติหนูขายถ้วยชามญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ให้ขาย ก็เลยเอาของเพื่อนมาค่ะ ก็ช่วยๆกันอ่ะพี่ เราจะได้มีอะไรขายด้วย ไม่งั้นหนูก็ไม่มีรายได้อะไรเลย มะนาวขายอยู่
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาตะลุยตลาดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของกินบ้างเมื่อกี้เราดูของใช้แล้วนะครับทีนี้เราดูของกินกันบ้างนะฮะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นพวกผลไม้ครับ ฝรั่งนะฮะอันนี้แม่ค้าเขียนเอาไว้นะครับบอกว่าโลละ20 บาทนะฝรั่งที่นี่ ฝรั่งนี่มาจากไหนเนี่ย
สามพรานค่ะ
สามพราน ฝรั่งสามพรานนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ดู อันนี้เขาเรียกอะไรกิมจูปะ กิมจูนะ ขายดีไหมช่วงนี้
เงียบค่ะพี่
เงียบนะ
ค่ะ
ผลกระทบเยอะเหมือนกันเนาะ
คนไม่ค่อยเดินไม่ค่อยจับจ่าย
ครับ
กินแต่ถูกๆขายแพงก็ไม่ได้
ครับ ใช่เอาพออยู่ได้นะ
ค่ะพี่
แล้วชมพู่เรานี่ขายถุงเท่าไหร่เนี่ย
ขายถุงละ30ค่ะถ้าเป็นโลโลละ50
ถุงละ 30ถ้าเป็นโลโลละ50ท่านผู้ชมครับ ถุงละ30 บาท
อะไรดีคะ
เนี่ย ถ้าเป็นโลโลละ50 บาท นะฮะถือว่าไม่แพงนะครับ สวยๆอย่างนั้นเลยเพิ่งเก็บมาจากสวน มะม่วงอันนี้เขาบอกว่ามัน ต้านโควิดได้นะท่านผู้ชมครับในกิโลละ20 บาทมะม่วงเห็นไหม
มาเลือกเลยจ้ะสดมาก
นี่
ช่อใหญ่ก็มี
ลูกค้าเข้าพอดีเลยเนี่ยมีลำไยมาด้วย
แล้วแต่ เลือกได้เลือกเอาเลย พี่ช่างให้
วันนั้นซื้อของไข่ไปบะเหี่ยว ก็จะเสียด้วย
ใช่ไหม ไม่มีนะของเจ้าเนี้ยเจ้านี้ตัดมาใหม่เลย
ตามมาดูใกล้ๆนี่ลำไย
เลือกมา
ลำไยพวงทองครับโลละ50 บาทครับท่านผู้ชมครับ
ชิมก่อนซื้อเลยของหนูสดจริงๆ
เห็นไหม แม่ค้าบอกชิมก่อนซื้อได้ด้วยใช่ไหม ชิมแล้วก่อนซื้อก็ได้
คะ
อุ้ยร้อนมันเบื่อย้อยหน้า
ใจเย็นค่อยเลือก เลือกได้ ฮะ2 กิโลค่ะนิดนึงเติมให้2 โลค่ะขีดเดียว เกินนิดหน่อยได้ไหมล่ะ เกินมา2 ขีด 110
เห็นมีการซื้อขายอย่างนี้ก็ดีนะฮะท่านผู้ชมครับอบอุ่นแทนแม่ค้า นี่ไปแล้วถุงหนึ่งวันนี้ นี่ลำไย ท่านผู้ชมจะเห็นนะสังเกตนะจะต้องมีเจลมีแอลกอฮอล์ไว้บริการนะฮะ ในยุคนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ซะแล้วเนาะ
นี่มีป้ายคนหนึ่งเดินมาจะเป็นลม
พวงทองนะท่านผู้ชมครับนี่พวงทองนะ ท่านผู้ชมครับทีนี้เมื่อกี้พาดูลำไยแล้วนะครับ ผมหันไปเจออีกอย่างหนึ่งเหมือนชื่อหนังของผมเลยนะฮะ เหมือนหนังชื่อหนังผมเลยเรื่องภาพยนตร์เรื่องตำบักหุ่งตอนนี้มีไหมครับตำส้มตำอยู่ที่นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ พาทีมงานและพาแขกผู้ชมมาดูเลยครับแม่ค้าเราตำส้มตำให้กินตรงนี้
ของพี่ค่ะ45จ้ะตำป่า
นี่ครกละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ
ครกละเท่าไหร่เนี่ย
35ค่ะ
ครกละ35นะครับดูครกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ครกเงินครกทองนะฮะดู เอาตำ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 เอาตำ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 ไหนฮะตำบักหุ่งไหมฮะ พริก ป้องกันโควิดนะครับ ใครกินส้มตำนี่ป้องกันโควิดอย่างดีเลยครับ
ตำทะเลรวมนี่ใส่อะไรบ้างอ่ะ
มีแต่ปูมากับกุ้งสดค่ะ ตำอะไรดีจ้า
ก็เอาตำปลาร้าปูม้ากุ้งสด
เป็น2 ถุง
เอาไม่หวาน
เผ็ดเหมือนกัน
อะไรดีคะ10 บาท10 บาทค่ะน้ำอะไร อันนี้ถุงละเท่าไหร่ อันนี้เอาใส่ถุงละ อันนี้เอาไม่หวานนะคะ
แยกถุงใช่ไหม
น่ากินมากครับท่านผู้ชมครับ กุ้ง ปูทะเลครับ เสร็จแล้วหนึ่งครกแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหน่ากินมาก คนเริ่มทยอยมาครับสำหรับส้มตำนะฮะ มุมนี้โอ้โหแม่ค้าไม่ได้หยุดเลยท่านผู้ชมครับ ไม่ได้หยุดเลยนะฮะ ดูดิ มือต่อเนื่องตลอดเลย นะ พริก เอาอะไรแอบดูเอาอะไรครับสูตรมีสูตรเด็ดนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้มีแครอท มีแครอท วิตามินเอนะฮะใส่ลงไปด้วย นั่นเป็นกุ้งนะท่านผู้ชมครับนั่นเป็นกุ้งครับ มา เสร็จไปแล้วครับครกนี้ ส้มตำทะเล
ถุงละ20
ปูทะเลฮะ อันนี้ปูทะเลนะท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นปูเค็มฮะ อันนี้เป็นกุ้งนะครับสั่งได้ทุกอย่างนะฮะมีข้าวโพดด้วย นี่เครื่องปรุงนะครับ
ปานกลางค่ะจะมาเอาได้ไหมคะ
นะ
ไทยเผ็ดกลาง
นะส้มตำขายดีมากครับท่านผู้ชมครับสำหรับที่นี่นะฮะ วันนี้พาท่านผู้ชมดูตำส้มตำตำบักหุ่งนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมค่อยพาท่านผู้ชมนี่เดินดู ทุกโซนนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่เขาบอกว่าส้มตำป้องกันโควิดเนี่ยฮะมีไข่เค็มด้วยเห็นไหม เสร็จแล้ว ส้มตำไข่เค็มนะ เป็นไงท่านผู้ชมครับ แม่ค้าขายดีมาก นะเสร็จอีกแล้วเห็นไหม
เอาเผ็ดกลางนะคะ ขอเปรี้ยว
หลายรสชาติสั่งได้เลยครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวมาเอาไงตอน จ้า
เอาเผ็ด มีปลาร้าด้วย
ค่ะรสแซ่บรสนัวค่ะ
ครับ เป็นตาแซ่บ
ไม่เป็นตาอย่างเดียวค่ะอร่อยเลยแหละค่ะ
<laughs> อร่อยเลยนะ
อร่อยเลยไม่ต้องเป็นตา
เห็นไหม เนี่ยถ้าท่านใดไปติดตามดูภาพยนตร์เรื่องตำบักหุ่งของผมนะฮะ เดี๋ยวจะเอาให้นักแสดงเอาครกแบบนี้ไปตำที่หน้าโรงหนังเลยนะครับ
อะไรลูกเปรี้ยวเผ็ดเนาะผสมหวาน
<laughs> เสร็จอีกแล้วนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเจ้าชายตำบักหุ่งเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดูในโซนต่อไปแล้วกันนะครับ นอกจากส้มตำมะละกอแล้วนะครับ ไปดูกัน ไปดูโซนเกษตรก่อนแล้วกันนะฮะ มาดูโซนเกษตรกันครับท่านผู้ชมครับ โซนเกษตรตรงนี้นี่ไง นี่ โทมาโต้นะครับอันนี้ มะเขือเทศ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกพริกสดนะท่านผู้ชมครับแม่ค้าเขียนเอาไว้เลยครับ3 อย่าง 20 บาทนะฮะ ในยุคสู้กับวิกฤตโควิด เนี่ย เลือกได้ทุกอย่างครับ3 อย่างนี้20 บาทเองครับท่านผู้ชมครับนี่ถือว่า แน่เจออีกแล้วครับนี่ที่สำคัญนะฮะจะต้องมีครับแอลกอฮอล์นะครับ เราไปดูโซนข้างหน้าเยี่ยมชมตลาด คนออกมาจับจ่ายกันเยอะอยู่นะครับ มาตรงนี้ก็จะเจอแตงโมฮะท่านผู้ชมครับ แตงโมนี้เขียนไว้ว่าลูกละ25 บาทเห็นไหมฮะ จากแตงโมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูนี่ไง ผลไม้ที่เขาบอกว่าไฮโซต้องกินนะครับ ทุเรียนครับท่านผู้ชมครับหมอนทองนะฮะ โลละ100 บาทนะครับ โลละ100 บาท
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
แม่ค้ามือพันกันแล้วครับ
ร้อยเดียวจ้า
ปอกแทบไม่ทันนะฮะ
ลูกไหนเลือกเลยนะจ๊ะ ขยับมาขยับมา ลูกไหนเลือกกันเลยจ้า เนื้อแห้งสวยมากนะจ๊ะทุเรียน ไหนเลือกเลยเลือกเลยจ้า ขายจริงจ้าร้อยเดียวกรีดภูให้อย่างเดียวจ้า เลือกแล้วส่งมาเลยจ้า
นี่สุกทุกลูกแล้วใช่ไหม
ได้ทุกลูกเลยค่ะ เนื้อกำลังกินทุกลูกเลยนะคะ มาจ้ามา
โซนนี้เป็นโซนผลไม้นะครับท่านผู้ชมครับ โซนนี้เป็นโซนผลไม้ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยโซนนี้เป็นโซนผลไม้มี <laughs> ตั้งแต่แตงโมนะฮะมาทุเรียน และข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นเงาะด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปดูว่าเงาะเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ที่พาท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางมาที่ถนนสามัคคีแห่งนี้ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นรอยต่อกับกรุงเทพมหานครนะครับ คนเข้าใช้ชีวิต ในระหว่างเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ย ท่านได้ยิน ได้เห็นได้ทราบแล้วนะครับ แล้วคนซื้อเป็นยังไงบ้าง จับจ่ายกันเป็นยังไงบ้างคนเยอะคนน้อยอย่างไรนะฮะวันนี้สะท้อนให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับ สังคมในประเทศไทยนะฮะในยุคของที่เรียกว่าเข้าสู่วิกฤตของไวรัส โควิด -19 หรือว่าสงครามเชื้อโรคอันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ ติดตามรายการ ทางสถานีทีวี Facebook เจ้าชายตำบักหุ่งและก็ถ้าเป็นช่อง YouTube นะครับ เป็นช่องโวยวายทีวีกับผมเจ้าชายตำบักหุ่งหรือเอกชนะชุติยานนท์ได้ตลอดเวลานะฮะขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกการรับชมนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ